สวัสดีเจ้า สวัสดียามแลงกั๋นกู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้จะมานึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ กิ๋นกับลาบเหมาะๆ สักกำนะเจ้า นึ่งหื้อเต๋มกระติกเลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะเจ้า เฮาก็มาซอยจิ๊นเป๋นติ่นน้อยๆ อะเปิ๊บอะปั๊บ แล้วก็ลาบหื้อมันละเอียดพอดิบพอดีนะเจ้า ใส่เลือดลงไปแล้วจะไปลืมใส่เลือดก้อนนะเจ้า สำคัญจิ๊นจะได้หวาน แล้วก็ใส่ผักไผ่ลงไปนะเจ้า เพื่อตัดคาวจิ๊นหมูเนาะ ระหว่างรอเฮาก็มาต้มเครื่องในไว้รอนะเจ้า แล้วเฮาก็มาตำหอมเลยเจ้า เพื่อจะเอาหอมเนี่ยไปเจียวนะเจ้า แค่เจียวหอมก็อยากกิ๋นข้าวแล้วเจ้า เจียวหม้อหื้อมันเป๋นสีเหลืองทอง จากนั้นเฮาก็มายำลาบกั๋นนะเจ้า ใส่พริกลาบ แล้วอย่าไปลืมใส่กะปิตวยเน่อ เพื่อมันกลมกล่อมนะเจ้า คนเครื่องยำกับพริกลาบต่างๆ หื้อเข้ากั๋นนะเจ้า สุดท้ายเฮาก็มาจิมว่าเหมาะก่อ จิมสักหน้อยเจ้า ลำแต๊ลำว่าเจ้า วันนี้ตี้บ้านบ่กิ๋นดิบนะเจ้า จะกิ๋นคั่วกั๋นหมดเลยเนาะ คั่วไปคั่วมากลิ่นออกเจ้า ใค่อยากข้าวขนาดนะเจ้า พอคั่วจ๋นสุกเฮาก็มาตักใส่จานเลยเจ้า เครื่องในนักๆ เน้นๆ เลยเจ้า ลำแต๊ เสร็จแล้วเฮาก็มาโรยต้นหอมผักจี แล้วก็หอมเจียวตี้เฮาโรยไว้ ป้อกิ๋นบอกว่าลำแต๊ๆ